น้ำผึ้งจิรัชยาศรีนุชสาวน้อยตัวจิ๋วตะลิดติดติ้วชั้นป สี่จากโรงเรียนวัดลาดปลาเขาน้องเก่งทั้งร้องทั้งเต้นรำไทยเล่นดนตรีมาเชียร์น้อง
อยู่ที่ไหนคะ
กรุงเทพมหานครค่ะ
เรียนอยู่ที่
อยู่กรุงเทพ
โรงเรียนวัดลาดปลาเค้าค่ะ
เรียนอยู่ชั้นอะไรคะ
ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ได้ถ้วยรางวัลกี่ถ้วยแล้วลูก
หนูได้ถ้วยรางวัลกี่ถ้วยแล้ว
ฮะได้ถ้วยรางวัลเท่าไหร่ละ
ประมาณยี่สิบกว่าถ้วย
ยี่สิบกว่าถ้วย
ยี่สิบกว่าถ้วย
พี่แซคชุมแพมีถ้วยรางวัลกี่ถ้วยแล้วครับ
ผมประกวดมาสี่ห้าปีครับไม่เคยชนะเลยครับ
ครับ
เพราะ
เราไม่เคยได้รางวัลที่หนึ่งเลยครับ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะอะไรพี่นก
เอ้าถ้าผมรู้แล้วผมจะถามเหรอครับ
มันไม่เคยชนะเลยครับไม่เคย
แต่ก็มาเป็นนักร้องชื่อดังได้
ใช่ใช่ว่าแต่เรามีความพยายามมีความมุ่งมั่นครับผม
เพราะ คุณคือตัวอย่างไม่จำเป็นต้องชนะก็ดังได้ครับผม
ครับผมเชียร์
ครับ เอ อนั่น
วันนี้เราคิดว่าเราร้องให้แพ้กันละกันเผื่อได้เป็นศิลปิน
เฮ้ยต้องร้องให้ชนะดิ
ยังไงอะ
ต้องร้องให้ชนะไว้ก่อน
ก็อยากเดินตามพี่
โอ้ย
เอาละจะเอาเพลงอะไรมาร้องครับ
เพลงตัวไกลใจเหงาค่ะ สุริยันจันทราที่จากฟากฟ้ายังมีเวลามาเยือน แต่ใจพี่สิแช่เชือนไม่กลับมาเยือนเหมือนสุริยันจันทรา หรือรังเกียจว่าจน พี่ไม่มาสน พี่ไม่เมตตา น้องเองเป็นชาวนา ไม่มีปัญญาจะแข่งบุญใคร มองฟ้าว่างว่าง หมดทางเมื่อพี่จากไกล มองฟ้า ไม่อำไพ ในดวงใจ เหมือนไฟ แผดเผา พี่คงลืมน้องแล้วจึงเปลี่ยนแนวมาพรากจากเรา เมื่อพี่ไกลหัวใจเหงา ในใจเรานั้นเฝ้า แต คอย ขอบคุณค่ะ
เก้าขวบเป็นยังไงบ้าง
หกดาวเต็มครับ
คะแนนเท่าไหร่
ด้วยความน่าเอ็นดูของน้องเขาครับผม
ความน่าเอ็นดูอะก็น้องเก้าขวบเองแต่ร้องได้แบบดีมากโหอายุน้อยแต่ว่าเสียงสุดยอด
น้องมีความแบบว่าใช้การเอื้อนเหมือนผู้ใหญ่อะค่ะผู้ใหญ่บางคนยังทำไม่ได้เลยอะแต่น้องทำได้แล้วก็มีความเป็นลิเกเด็กแบบ
นี่ปิ่นกำลังจะพูดว่าพี่ทับทิมทำไม่ได้อะ
พี่ทับทิมทำได้พี่ทับทิมร้องเพลงเพราะ
ทำไม่ได้
ไปฟัง
พ่อครับ
อาจารย์
จริงๆแล้วเป็นอย่างไรครับ
สำเนียงเสียงเอื้อนเอ่ยไพเราะเพราะพริ้งมันมีบางคำนะลูกนะบางคำลูกร้องไม่สุดเสียงแต่ว่าเด็กขนาดนี้ร้องได้ขนาดนี้โดยรวมแล้วขอให้
โชคดี
ดี
เสียงเพราะเสียงน่ารักนะครับแต่ทีนี้ต้องปรับปรุงการวางตำแหน่งของคำข้างหน้าหนูลากยาวยาวยาวแทนที่ตำแหน่งหลังมันจะต้องยาวมันก็เลยไม่พอมันหมดแรงซะก่อนนะครับถ้าหนูไปปรับตรงนี้ได้วางตำแหน่งให้ดีมีอนาคตครับ
อืม พี่แซคครับ
น้องน้ำผึ้งนะครับหมั่นฝึกฝนนะลูกนะขยันนะลูกสักวันจะเป็นวันของหนูพี่แซคเชื่อเฉียบมากๆครับผม
หนูร้องเหมือนต้นฉบับเลยร้องเหมือนเพลงของแม่แววนะคะ มองฟ้าว่างว่าง หนูแบบหวดลงมาดีมากท่อนนี้สุดยอดเลยหนูร้องดีจริงๆนะคะแล้วก็อักขระหนูร้องอักขระชัดเจนมาก ชื่นชมเลยเอาใจช่วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ติดต่อหนูได้อย่างไร
ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ เก้า หก เก้า หก สี่ค่ะ
เป็นเบอร์ใครอ่ะ
เบอร์แม่
เบอร์แม่นะฮะเอาละฝากไปถึงเพื่อนๆที่อยากมาประกวดร้องเพลงบนเวทีนี้ต้องทำยังไงบ้าง
สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะที่อยากจะมาทำตามความฝันนะคะก็มาเวทีชุมทางดาวทองได้นะคะทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นเยอะเลยค่ะ